เขาถกกันยังไงว่าไอการเลือกตั้งก่อนท้องถิ่นก่อนเลือกตั้งใหญ่คือสสหรือเลือกตั้งสสซะก่อนแล้วค่อยเลือกตั้งท้องถิ่น มันดีมันเสียยังไง
กฎหมายใหม่นี่จะต้องอาศัยความร่วมมือมากควบคุมกำกับดูแลเลยว่าโซนแบ่งเป็นทั้งหมด 3-4 โซนก็ได้เป็นภาคกลางเลือกตั้งให้หมดดูแล้วสุจริตเที่ยงธรรมเกิดขึ้นได้ไหมป้องกันการทุจริตได้ไหมและมีจุดอ่อนจุดแข็งตรงไหนแล้วถึงเวลาเลือกสนามใหญ่เปรี้ยง
อาจารย์เขาอธิบายเนี่ยเหมือนกับว่าประเทศไทยไม่เคยรู้จักการเลือกตั้งมาก่อนเลย
เขารู้ที่อาจารย์ว่าการเลือกตั้งมาก่อนในประเทศไทยเนี่ยมันโกงมันทุจริตมันซื้อสิทธิ์ขายเสียง
มีคนตั้งคำถามแรงๆว่าทำไมแท็กซี่บ้านเราจึงเป็นอย่างนี้ก็อดจะนึกถึงระบบและโครงสร้างไม่ได้ว่าการบริหารจัดการรถแท็กซี่ของบ้านเรามันมีกี่แบบแต่ละแบบมีปัญหาอย่างไรบ้าง
แบบไหนจะก่อให้เกิดปัญหาแบบนี้บ้างไหม
แต่ถ้าคนดีมีคุณภาพก็ใช้ได้
คืออย่าง
ระบบอะไรก็ได้ใช่ไหม